พองเต็มที่เลยนะครับ ทำกากหมูก่อนนะครับกากหมูก็จะเป็นหนังหมูติดมันนะครับนี่นะครับหนังหมูติดมันหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วอันนี้ก็เอาไปตากแดดมาแล้วนะครับ2 ชั่วโมงนี่นะครับ แล้วเราจะใส่เกลือนะครับเกลือ แล้วก็ผงชูรส คลุกเคล้า แค่นี้แหละพอแล้วเสร็จแล้วใส่กระทะเลย ใส่กระทะนี่คือไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆ ให้น้ำมันจากมันหมูเนี่ยออกมา ใช้ไฟกลาง คนไป คนไป ต้องคนเรื่อยๆคนบ่อยๆนะครับนี่นะครับตอนนี้น้ำมันเขาเริ่มออกมาแล้ว ก็ยังคนต่อไป ยังใช้ไฟกลางอยู่ คนไป ตอนนี้น้ำมันก็ออกมาเยอะแล้วนะครับก็จะใช้ไฟอ่อน ใช้ไฟอ่อนนะครับเบาไฟเบาไฟโอเค เราก็ใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วก็ นวดไปเรื่อยๆเนี่ยมาดู นวดไปเรื่อยๆ แบบนี้ ตอนนี้ก็จะตั้งน้ำมันไว้อีกหนึ่งกระทะนะครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นน้ำมัน ไฟกลางร้อนเลยนะครับแต่ว่าให้น้ำมันร้อนจีเลย แล้วในกระทะของเราก็จะมีเสียงปุ๊บปุ๊บแป๊ะแป๊ะเริ่มพองแล้วแบบนี้นะครับนี่ อย่างนี้นะครับเริ่มพองแล้วปุ๊บปุ๊บแป๊ะแป๊ะก็จะย้ายมานะครับย้ายกระทะมาเลย นี่ แล้วก็ คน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 นี่อย่างนี้ก็พอง สวยงามเลยนะครับนี่โอ้โหดู พองเต็มที่เลยนะครับ เราก็จะคนไปเรื่อย ให้ หมดเสียงป๊ะป๊ะแป๊ะนะครับ คนไปเรื่อย ตอนนี้ก็นิ่งแล้วเสียงหมดแล้ว เดี๋ยวพักไว้สักแป๊บหนึ่ง ได้ที่ดีแล้วก็พอ พักสะเด็ดน้ำมัน และนี่ก็คือน้ำมันหมูที่ได้นะครับเนี่ย กากหมูกรอบๆนะครับเนี่ยมาเทสความกรอบกัน รสชาติดีมาก ต่อไปก็จะทำน้ำซอสนะครับน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งอันนี้เป็น ซอสเห็ดหอม ใส่เป็นทัพพีทัพพีไปนะครับ ซอสเห็ดหอมก็จะมีความหอมอยู่แล้วนะครับ ใส่ไป2แล้วกัน อึ๊บ มือเดียวต่อไปก็ซอสฝาเขียวนะครับ ใส่ไป2โอเค น้ำตาลปี๊บ น้ำมันงา ผงปรุงรส น้ำเปล่า ซีอิ๊วดำ น้ำส้มสายชู พริกป่น น้ำซอสเดือดแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับพอ หมูสับนะครับ เราจะมารวน ในกระทะนี่แหละ ใช้ไฟแรง ไม่ใช้น้ำมันไม่ใช่น้ำ ซีอิ๊วขาว เพื่อให้หมูสับมีรสชาตินะครับก็จะใส่ซีอิ๊วขาว มันแบบนี้นะครับพอแค่พอสุกนะครับ จะได้นุ่มๆนี่แบบนี้ วันนี้ก็จะมาแจกสูตรลวกเส้นเล็กนะครับแบบเหนียวนุ่มเส้นไม่ติดกัน ทำยังไง นี่เราก็จะลวกในน้ำเดือดนะครับ ใส่ลงไป นี่แบบนี้นะครับแล้วก็คน สูตร เส้นไม่ติดกันหรือเปล่าไม่รู้ ลวกไม่นานนะครับก็พอแล้วโอเค แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำ แล้วก็คนอีกทีหนึ่ง นี่ แล้วก็เอาขึ้น เป็นการล้างมันนะครับล้างมันออก เสร็จแล้วก็มาใส่ชามเลย ใส่ชาม ใส่ชามเสร็จแล้วก็จะใช้น้ำมันหมูนะครับน้ำมันหมู ที่เราเจียวกากหมูเมื่อกี้นี่แหละครับเอามาเคลือบ นี่ครับ เอามาเคลือบเส้นไว้ เส้นจะได้ไม่ติดกัน แบบนี้นะครับนี่ เห็นเปล่าไม่ติดกันเลย เสร็จแล้วก็จะตามด้วย ซอสนะครับซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง ใส่ไป2ช้อน คนอีก นี่นะครับ ไม่ต้องเข้มมาก แบบนี้นะครับไม่ติดกันแน่นอน จบ ถั่วงอกต่อเลยครับ ถั่วงอกก็ลวกแค่ผ่านความร้อนนะครับ พอแล้วจะได้กรอบๆก๋วยเตี๋ยวแห้งก็มีน้ำซุปนะครับน้ำซุปเล้ง แต่ตอนนี้ก็จะเอา ลูกชิ้นมาก่อนนะครับลูกชิ้นนี่ก็เอาไปลวกในมวลน้ำซุปนะครับเสร็จแล้วก็ใส่เลย นี่ทำเองครับจะกี่ลูกก็ตามชอบเลย หมูสับ กากหมู ถั่วคั่วป่น ป่นไม่แหลก กุ้งแห้งฝอย ผักชีฝรั่ง กระเทียมเจียว เล็กแห้งพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เส้นเล็กแห้งเส้นเหนียวนุ่มไม่ติดกัน มาพร้อมกากหมู หมูสับลูกชิ้น แบบนี้ เส้นเล็กแห้งขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็จะมาพร้อมกับน้ำซุปเล้งนะครับ ต้มเอง เข้มข้น นี่ดูเนื้อ ยุ่ยเปื่อยกำลังดี รสชาติก็ กลมกล่อมมาแล้วนะครับที่ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ นี่ ก็ จะเพิ่มเผ็ดเพิ่มเปรี้ยว ก็ตามชอบเลยนะครับเผ็ดเปรี้ยวหวานก็เพิ่มอีกก็ตามชอบแต่ตอนนี้เนี่ยโอเคแล้ว นี่ครับเส้นไม่ติดกัน ก็ต้องติดดีนะมันจะแยกจากกันได้ไงนะ ถ้าไปกินตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนี่ก็จะเป็นไต่ซีอิ๊วดำนะครับ อันนี้ก็ซอสของเราก็มีซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องการดำมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแบ่งให้เนี่ยทีมงาน บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนเดียวเหรอคนเดียวเหรอ นั่นไงเดี๋ยวใจเย็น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 
ไปครับไปครับไปครับ โอ้